คุณเคยสงสัยไหมว่าแมวที่เราเก็บมาเลี้ยง หรือแมวจรข้างบ้านมันอายุเท่าไหร่กันแน่ รู้ไหมว่าแค่ดูฟัน ขนตา และพฤติกรรม ก็สามารถเดาอายุแมวได้แม่นพอสมควร วันนี้เราจะพาไปรู้จักวิธีดูอายุแมวแบบละเอียด พร้อมตารางเทียบอายุแมวกับอายุคน จะได้เข้าใจว่าทำไมแมวบางตัวนิ่งเหมือนผู้เฒ่า บางตัวยังซนเหมือนเด็กอนุบาล ตอนที่ 1 ดูอายุจากฟัน ลูกแมวอายุ 2-4 สัปดาห์ ฟันน้ำนมเริ่มขึ้น ฟันแหลมขาวจั๊วะ อายุ 4-6 สัปดาห์ ฟันน้ำนมครบ 26 ซี่ อายุ 4-6 เดือน ฟันแท้เริ่มขึ้น ฟันหน้าจะคม ขาว อายุ 1 ปี ฟันครบ 30 ซี่ ขาวสะอาดไม่มีคราบ อายุ 2-3 ปี ฟันเริ่มมีคราบเหลืองนิดๆ อายุ 5 ปีขึ้นไป ฟันมีคราบหินปูน เริ่มสึก ฟันหน้าเริ่มบิ่น ใช้ไฟฉายอ่อนๆ ส่องฟันตอนแมวหาว หรือกินขนมจะดูง่ายขึ้น ตอนที่ 2 ดูอายุจากขนและผิวหนัง แมวเด็กขนจะนุ่มมากเหมือนผ้ากำมะหยี่ แมววัยรุ่นขนเริ่มแน่น มีความเงา ชี้ตั้งเล็กน้อย แมวแก่ขนเริ่มหยาบขึ้น มีขนสีเทาหรือขาวแซม โดยเฉพาะบริเวณปากตา แมวอายุมาก ผิวหนังหย่อน ไม่ยืดหยุ่น มีตุ่มไขมันเล็กๆ ตอนที่ 3 ดูอายุจากตาและพฤติกรรม ลูกแมว ตากลม โต ใสวิ้ง ม่านตาตอบสนองไว แมววัยกลางคน ตายังใส แต่เริ่มมีรอยขุ่นเล็กๆ เมื่อส่องไฟ แมวแก่ รูม่านตาขยายช้า ตาเริ่มขุ่น มองแล้วไม่มีความเงา พฤติกรรม แมวเด็ก วิ่ง ซน ปีนทุกที่ แมววัยรุ่นยังเล่นเยอะแต่มีจังหวะพัก แมวแก่ นอนเยอะ เคลื่อนไหวน้อยลง ไม่เล่นของเล่นเท่าเดิม ตอนที่ 4 ตารางเทียบอายุแมวกับมนุษย์ อายุแมว 6 เดือน เท่ากับอายุคน 10 ปี หรือเด็กประถม อายุแมว 1 ปี เท่ากับอายุคน 15-18 ปี หรือวัยรุ่น อายุแมว 2 ปี เท่ากับอายุคน 24 ปี อายุแมว 4 ปี เท่ากับอายุคน 32 ปี อายุแมว 6 ปี เท่ากับอายุคน 40 ปี อายุแมว 10 ปี เท่ากับอายุคน 56 ปี อายุแมว 14 ปี เท่ากับอายุคน 72 ปี อายุ 80 ปี เท่ากับอายุคน 98 ปี แมวที่อายุเกิน 20 ปี เทียบเท่ามนุษย์อายุ 96 ถึง 100 ปี ตอนที่ 5 เคล็ดลับสังเกตแมวอายุมาก เดินช้าตรงตัวไม่ดี ขนเริ่มพันเป็นกระจุก ไม่เลียขนเองบ่อย นอนมากกว่า 16 ชั่วโมงต่อวัน ชอบมุมอุ่นเงียบ เบื่ออาหาร อารมณ์เปลี่ยนไว วิธีเพิ่มเติมในการดูอายุแมวแบบละเอียดลึกกว่าเดิม ด้านร่างกาย เล็บแมว ลูกแมว เล็บเล็ก แหลมมาก ยังไม่สึก แมวแก่ เล็บหนา งอ และอาจติดเปลือกเล็บเก่าหากไม่ข่วนบ่อย ขนาดรูหู แมวเด็ก รูหูเล็ก ไม่มีขี้หู แมวแก่ ขอบรูหูเริ่มมีขี้หูแข็งและขยาย น้ำหนักตัว วัยรุ่น น้ำหนักเพิ่มเร็ว วัยกลางคน น้ำหนักคงที่ วัยชรา น้ำหนักลดลงแม้กินปกติ มวลกล้ามเนื้อลด เส้นเลือดที่หู แมวอายุมาก เส้นเลือดที่ใบหูจะชัดเจนขึ้น เพราะผิวบางลง ลักษณะหนวด ลูกแมว หนวดสั้นน้อย วัยกลางคน หนวดยาวสมบูรณ์ วัยชรา หนวดเริ่มหงิกหรือมีสีขาวมากขึ้น หางแมว ลูกแมว หางเล็กและตรง แมวแก่ หางแข็ง ขยับน้อยลง อาจมีอาการสั่นเบาๆ ด้านพฤติกรรม เสียงร้อง ลูกแมวเสียงแหลมบ่อย วัยกลางเสียงนุ่ม นาน วัยชรา เสียงต่ำลงและร้องน้อยลง การเคลื่อนไหว แมวเด็กกระโดดสูงวิ่งเร็ว แมวแก่กระโดดลำบากเดินระวัง การดูแลตัวเอง แมวอายุมากจะเลียขนน้อยลง ขนพันง่าย สกปรกง่าย ความสนใจของเล่น แมววัยรุ่นเล่นทุกอย่าง แมวแก่ไม่สนใจของเล่นที่เคยโปรด การตอบสนอง แมวเด็กขยับหูไว มองตามเสียง แมวแก่หูไม่หัน เสียงต้องดังถึงจะตอบสนอง ท่านอน แมวแก่จะนอนขดตัวน้อยลง ชอบนอนตะแคงหรือนอนยาวยืดออก ด้านพฤติกรรมทางจิตใจ ความไวต่อสิ่งแวดล้อม แมวเด็กตื่นเต้นง่าย แมวแก่เฉยเมย แม้มีเสียงดัง การเข้าสังคม วัยเด็กชอบอยู่กับคนหรือแมวตัวอื่น วัยชราอยากอยู่ลำพัง พฤติกรรมซ้ำซาก แมวแก่จะมีพฤติกรรมซ้ำ เช่น เดินเป็นวง หรือนอนมุมเดิมเสมอ กลิ่นตัวแมว วัยชรา กลิ่นตัวจะเปลี่ยนเล็กน้อยจากฮอร์โมนที่ลดลง พฤติกรรมหงุดหงิด แมวแก่บางตัวจะทนเสียง ทนการสัมผัสน้อยลง ด้านสุขภาพโดยรวม ระบบขับถ่าย แมวแก่ถ่ายผิดที่ ผิดเวลา หรือถ่ายลำบาก ปัญหาไตเริ่มพบบ่อย สุขภาพเหงือก แมวเด็กเหงือกชมพู วัยกลางเริ่มมีจุดแดงเล็กน้อย วัยชรา เหงือกซีดหรือบวม การกินอาหาร แมวแก่จะเริ่มกินน้อยลง หรือเลือกกินมากขึ้น กลิ่นปาก วัยชรากลิ่นปากแรงขึ้น จากหินปูนหรือปัญหาทางช่องปาก สภาพผิวหนัง ผิวหย่อนลง มีตุ่มหรือขนร่วงเฉพาะที่ ตาเริ่มแห้งหรือขุ่น อาจมีน้ำตาไหล หรือขี้ตาสีเปลี่ยนไป ปฏิกิริยาต่อความเจ็บปวด แมวเด็กแสดงอาการเร็ว แมวแก่ทนเก่งขึ้น แต่จะซึมแทน แมวที่เคยร้องเรียก กลายเป็นเงียบเฉย แสดงว่ามันเข้าสู่วัยพักมากกว่าวัยแสดงออก แนวทางดูแลแมวแต่ละวัย 1. วัยแรกเกิด 0-4 สัปดาห์ ลักษณะ ตายังไม่เปิด ยังเดินไม่ได้ หูยังปิด ต้องพึ่งแม่แมว 100% การดูแล อาหารต้องกินนมแม่ หรือถ้าไม่มีแม่แมว ให้ใช้นมผงสำหรับลูกแมว ห้ามใช้นมวัว ความอบอุ่น ต้องอยู่ในพื้นที่อบอุ่น ไม่ให้ตัวเย็น เพราะควบคุมอุณหภูมิร่างกายเองไม่ได้ สุขอนามัย ใช้ผ้านุ่มเช็ดก้นเบาๆ หลังให้นม เพื่อกระตุ้นให้ขับถ่าย งดอาบน้ำ ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตัวเฉพาะจุดที่สกปรก 2. วัยกำลังโต 1-6 เดือน ลักษณะ เริ่มเดิน วิ่ง ซน ฟันเริ่มขึ้นเต็ม ปรับตัวกับโลกภายนอก การดูแล อาหาร เริ่มเปลี่ยนจากนมเป็นอาหารเม็ด เปียกสำหรับลูกแมว แบ่งให้วันละ 3-4 มื้อ พลังงานสูง ต้องมีของเล่นหลากหลาย ที่ฝนเล็บ ที่ปีน หรือกล่องกระดาษ สุขภาพ เริ่มพาไปฉีดวัคซีน อายุ 2 เดือนขึ้นไป ตรวจพยาธิและทำหมันตามความเหมาะสม สังคม พยายามจับ อุ้ม ลูบ ให้แมวชินมือคน Socialization 3. วัยรุ่น 6 เดือนถึง 1 ปี ลักษณะ เริ่มโตเต็มที่ อารมณ์ผันผวน ซนมาก มีพลังเต็มที่ การดูแล อาหาร เปลี่ยนเป็นสูตรแมวโต Adult Formula ควบคุมปริมาณเพื่อป้องกันอ้วน พฤติกรรม เริ่มมีการแบ่งอาณาเขต ฉี่พ่นกลิ่น ต้องทำหมันหากไม่ต้องการให้ผสมพันธุ์ ฝึกนิสัย ใช้การเสริมแรงบวก ขนม เพื่อฝึกให้ใช้กระบะทรายหรือที่ฝนเล็บอย่างถูก ใช้พลัง ใช้เวลาเล่นวันละอย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้ระบายพลัง 4. วัยผู้ใหญ่ 1-6 ปี ลักษณะ สุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ที่สุดในชีวิต การดูแล อาหาร ควบคุมโปรตีนและแคลอรี่ให้เหมาะกับการเกลียดใช้ การตรวจสุขภาพ ตรวจเลือดปีละครั้ง ฟัน ป้องกันเห็บหมัด พยาธิ สุขภาพจิต มีของเล่นใหม่เป็นระยะ และเวลาเล่นร่วมกับเจ้าของ ระวังอ้วน แมววัยนี้มักกินเก่ง เล่นน้อย ต้องระวังน้ำหนัก 5. วัยสูงอายุ 7-10 ปี ลักษณะ เคลื่อนไหวน้อยลง เริ่มมีปัญหาข้อ เสื่อมสภาพร่างกาย การดูแล อาหาร เปลี่ยนสูตรเป็น Senior Cat อ่อนเคี้ยว ย่อยง่าย ลดฟอสฟอรัส สุขภาพ ตรวจร่างกายละเอียดทุก 6 เดือน ฟัน ไต เบาหวาน สิ่งแวดล้อม ทำให้บ้านปลอดภัย ไม่มีที่กระโดดสูง ไม่มีพื้นลื่น ความรัก พูดกับแมวเบาๆ สัมผัสด้วยความนุ่มนวล เพราะแมวเริ่มไวต่อสิ่งรบกวน 5. วัยชรา 11 ปีขึ้นไป ลักษณะ นอนทั้งวัน เดินช้า บางตัวเริ่มหลง หูตาเริ่มเสื่อม การดูแล อาหาร ให้สูตรแมวสูงอายุ หรือ prescription diet ตามคำแนะนำสัตวแพทย์ สุขภาพ ตรวจสุขภาพทุก 3-6 เดือน วัดความดัน ตรวจหัวใจ ตา ไต ความสบาย มีที่นอนนุ่ม อุ่น ตำแหน่งคุ้นเคย ไม่ย้ายของบ่อย พฤติกรรม แมวอายุมากอาจไม่ขอเล่น แต่อยากนอนข้างๆ เขาให้เวลาเงียบๆ ข้างกัน แล้วสุดท้ายนี้ แม้แมวจะพูดไม่ได้ แต่ร่างกายของมันพูดแทนเสมอ การรู้ว่าแมวเราอายุเท่าไหร่ ช่วยให้เราดูแลมันได้ดีขึ้น ว่าควรให้ของเล่นแบบไหน อาหารชนิดใด หรือพาไปหาหมอเมื่อไหร่ และที่สำคัญที่สุด จะได้รู้ว่าเวลาที่เหลืออยู่กับมัน ควรใช้ให้มีค่ามากแค่ไหน หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย